วันใดเธอไปได้ดีกับเขาก็ได้ยิ้มไป ให้เธอ วันใดเหงาก็มีที่ว่างเสมอก็ลองมาใช้ใจ ฉันได้
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Club Hi Friend นะครับ ตอนพิเศษของเราตลอดเดือนนี้นะครับ กรกฎาคมกับ Club Hi Friend Reality Love Series Party Concert นั่นเอง concert ครั้งยิ่งใหญ่ของ zee กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ Club Hi Friend ของเราด้วยน้องๆเนี่ยบอกมาเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเราจะติดตามกับน้อง zee เนี่ยตลอดเดือนกรกฎาคมนี้เลยนะครับเอาละครับเมื่อวานเนี่ยเราติดกันไว้ที่นะครับการซ้อมเต้นของน้อง zee ผ่านไปเรียบร้อย วันนี้เราจะมาดูครับว่า concert ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นยังไงครับการเตรียมตัวเนี่ยเขาเตรียมอะไรกันบ้าง การเตรียมงานครับสำหรับทีมงานต่างๆคอนเซปต์ของ concert ทำไมต้องเป็น Love Series Party Concert ทำไมต้องมีแขกรับเชิญ เวทีจะเป็นแบบไหน รูปแบบโชว์พิเศษไฮไลท์ที่คุณจะได้เจอเป็นยังไง วันนี้ติดตามให้ดีกับ Club Hi Friend ของเรานั่นเองนะครับ ก่อนที่จะมาเจอกับพวกพี่ๆเขาพี่ๆทีมงานหรือว่า zee เองไปชม MV กันก่อนครับ แล้วก็ไปโหลดได้ในดอกจัน 4911 กับ RS One Price ราคาเดียว 29 บาททุกเครือข่ายนะครับ แค่นี้ง่ายๆ ตอนนี้ไปชม MV ครับ เอาละครับตอนนี้ไปมาอยู่กับพี่ยูนะครับ สวัสดีพี่ยูครับพี่ยูก็จะเป็นคนที่คิดคอนเซปต์ทำคอนเซปต์สำหรับ
ครับสวัสดีครับ
concert ของ zee ขึ้นมา แล้วก็ดูภาพรวมทั้งหมด
ครับ ครับ
นั่นเอง น้องๆหลายคนอาจจะได้ดู concert ของหลายๆศิลปิน แล้วก็อาจจะเห็นหน้าพี่ยูแต่ว่าไม่รู้จักจริงๆ
ครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับพี่ยูครับ
อ่าฮะ ครับอยู่ครับธุรกิจอมตะเฮดกับ Creative Director ฝ่าย concert
ถามก่อนเลยว่าคอนเซปต์ของ concert zee ครั้งนี้ทำไมถึงต้องเป็น
ครับ Love Series
Love Series Party Concert ด้วย
อย่างที่เราทราบอยู่แล้วว่า zee เนี่ยคือสาวสาวหล่อสาวเท่
ครับ ครับ
ของเราก็เลยอยาก present ในความของความเป็นความรักกันแหละไปง่ายๆก็คือความรักในมุมมองของ
ครับผม
zee เนี่ยเป็นอย่างไร
ครับผม
ก็เลยอยากเล่าเรื่องราวของความรักของ zee ออกมาให้เป็นซีรีส์ซีรีส์ของ zee จะไม่น่าเบื่อ
อ่า
บางครั้งเราดูซีรีส์เรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นประวัติหรือเปล่าเล่าชีวิตหรือเปล่าไม่ใช่เราจะ
เออ ไม่ใช่
เล่าในมุมมองอีกมุมหนึ่ง
ครับ
คือมุมแห่งความรักที่สนุกสนาน
ครับผม
มีความรักให้กับเพื่อนมีความรักให้กับพี่มีความรักให้กับ สุดท้ายแล้วให้กับแฟนๆ
ครับผม
แค่เปิด concert คุณจะได้เห็นความรักละ ว่า zee เกิดมาได้ยังไง
โห
แค่นี้เอง
นี่พูดขนลุกเลย
เฮ้ยจริงๆตลกมากพี่บอกให้ว่าตลกมากสิ่งที่ขึ้นมาว่าสนุกมากแค่
ครับ
VTR เรื่องนี้มันแบบว่า มันมาบอกว่าเขาเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นสเปิร์ม
ครับ
ที่ไม่เหมือนชาวบ้าน
ครับ
ถ้าเป็นอย่างพวกเราก็จะมีอะไรออกมาแต่สุดท้ายเขาหนีบดอกกุหลาบมาด้วย
อ่ะ ในมุมที่เขาเป็น zee จริงๆกับการเป็นนักร้องพี่อยู่เห็นว่าไงครับ
พี่ว่าเขาเก่งนะถ้าบอกก่อนเขาเก่งว่าในเรื่องของการร้องเพลงนี้พี่ให้เขาจริงๆเลยให้เขาเลยแล้วเขาได้จริงๆสนุกสนานมีรูปแบบแต่ในเรื่องของ
ครับ ครับ
part เต้นก็นิดหนึ่งด้วยความเป็น zee แหละ
ครับ
ก็มาปรับกันนิดนึงว่าให้มันจะออกมาในมุมมองไหน
ครับ
ที่เท่และหล่อให้ได้มากที่สุดวันนี้จะได้เห็น
ครับ
zee เต้นค่อนข้างเยอะหลายเพลง
ครับ
แล้วเพลงใหม่ๆก็พี่ยูก็เลือกมาอย่าง I Like That Boy ก็เปลี่ยนเป็น I Like That Girl
ครับผม อ๋อ
zee จะร้องให้กับ
ครับผม
และเปียโนคนที่จะเล่นคราวนี้จะเป็นผู้หญิงที่สวยมาก
ผู้หญิงที่สวยมากด้วยแล้วก็ครั้งนี้พิเศษสำหรับฮอที่เราจัดสถานที่เนี่ยคือทุกคนที่เข้ามาอยู่ในฮอที่มานั่งดู concert ครั้งนี้
อือหือ
จะเห็นเวทีแบบชัดเจนเพราะว่าฮอเราเนี่ยจะเหมือนเป็น step ไล่ขึ้นไปจากหน้าจากข้างหน้าไปข้างหลังเนี่ยทุกคนจะเห็นชัดเจนโดยไม่มีการบังกัน
ถูก อือหือ ไม่มีทางบังกันทุก concert จากที่นี่สนุกมาก
ครับผม
สำหรับเล็กๆอุ่นๆเท่ๆอืม
ครับ เหมือนเป็นบ้านอ่ะเปิดบ้านให้ใกล้ชิด1ใกล้ชิดกับแฟนคลับ
ถูกครับ
2นะครับอยากจะร่วมอินไปกับเพลงเนี่ยเครื่องเสียงหรือว่าไฟ lighting motion ต่างๆเนี่ยเต็มที่เตรียมงาน
เต็มที่
concert ของ zee เนี่ยต้องถามพี่ยูจริงๆว่านานไหมครับ
concert ของ zee ก็ถามว่านานไหมมันก็ไม่ได้นานมากมายประมาณ2 เดือนได้
ครับผม
ครับก็ตอนนั้นนี่ก็ทำ Chaotic กันมาแล้วก็มาต่อด้วยนี่กันต่อก็อีก2
ครับ
เดือนก็ พี่ว่าสำคัญสุดนานไหมนานอยู่กับ zee ในการซ้อมมากกว่า
ครับผมเพราะว่า
เรื่องของเพลงพี่ว่าไม่น่าจะมีปัญหาตัวน้องเองร้องเพลงได้อยู่แล้วแล้วเราก็เลือกเพลงที่เด่นที่สุดให้กับเขาและเป็นตัวเขามากที่สุด
ครับ ครับผม
อือฮึ
หลังจาก concert ของ zee เสร็จแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
พี่ยูพอจะบอกได้ไหมครับว่าจะมีศิลปินคนไหนที่จะมี concert เต็มรูปแบบอย่างนี้อีก
คราวนี้ต้องบอกแฟนๆคลับทุกคนแล้วเตรียม
สิ้นเดือนกรกฎาคมนี่มีไหมครับ
คามิกาเซ่ Lover
concert ของ Kamikaze Lover Project
Lover Concert ถูกต้อง concert ใหญ่
หลังจากที่เราที่ออกซิงเกิลแรกมาให้ดาวน์โหลดเพื่อเอาเงินไปสมทบทุนกับมูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์
พารากอนฮอลล์ ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะครับแล้วก็ได้ดาวน์โหลดกันช่วยเหลือกันเสร็จแล้วเนี่ยซิงเกิลแรกออกมาแล้วซิงเกิลที่2ก็ออกมาแล้วนะครับเป็นฟางกับป๊อปปี้
อือฮึ ปี้ใช่
ซิงเกิลที่3เป็นโทโมกับแก้ว
แก้วใช่
แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวก็จะออกมาอีกแล้วก็ concert ใหญ่อย่างที่บอกไว้ให้ติดตามดีๆเดือนกรกฎาคม
เรื่อยๆใช่
อันนี้ concert ใหญ่ที่รอยัลพารากอนฮอลล์เพราะฉะนั้นเตรียมตัวซื้อบัตรจองบัตร
อือฮึ แน่นอน
ครับผม
ถูกต้อง
หลังจาก concert ใหญ่มีศิลปินไหนแบบเฟย์ฟางแก้ว
ครับเฟย์ฟางแก้วเราจะได้ดูอีกทีหนึ่งเฟย์ฟางแก้ว
ครับ
หวาย
หวาย
เฟย์ฟางแก้วหวาย 3 to 1
3 2 1
สนุกแน่คราวนี้
โอ้ 3 2 1 มาอีกรอบหนึ่งแล้วครับผม
คราวที่แล้วสนุก ถูกต้องแล้วก็จะมี ซีควิน
ซีควิน
ครับอือฮึ
ครับผม
แล้วก็แจ็ค
แจ็คแบ็คแจ็ค
ใช่ถูกต้องครับ
นะครับวันนี้เต็ม
พี่ยูฝากด้วยดีได้ป่ะฝากน้องๆว่า
ครับผม ได้ครับเต็มที่เลย
ไปดู concert คามิกาเซ่ด้วยกัน
ครับ
คราวที่แล้วเราแบบว่า prop เพิ่มทุกอย่างมากมายคราวนี้
ครับ
จะพลิกเป็นอีกอย่างหนึ่งไม่ให้ซ้ำ
ไม่ซ้ำไม่ใช่ format เดิมใน concert ไม่ใช่ละ
ไม่ซ้ำแน่ ไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่แน่นอนคราวนี้คุณจะได้เห็นอะไรที่แตกต่างเวอร์จนไม่คิด
เออเวอร์
จนไม่คุณไม่คิดว่าจะเวอร์แค่สถานที่จัดก็คือคราวนี้จากคราวที่แล้วเป็น indoor
เป็นดอ
เราย้ายมาพารากอนให้เวอร์สมกับอัลบั้ม
ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ30 กรกฎาคมนี้นะครับกับ Kamikaze Lover Concert ที่ต้องบอกว่าสนุกเวอร์อลังการเวอร์แล้วก็น่าติดตามเวอร์เลยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ยูมากเลยนะครับสละเวลามานั่งพูดคุยกับพวกเรา
ถูก ขอบคุณไปเช่นกัน
Club Hi Friend นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่พี่ยูบอกอย่าลืมติดตามทุก
ครับ ครับ
concert ของศิลปินของเราด้วยครับ
ครับ
แม่พี่ยูพูดมาขนาดนี้แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่มีบัตรรีบไปซื้อซะเดี๋ยวนี้เลย ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขากับฮีลูสกา Post Acne Present Kamikaze Lover Concert โชว์ concert ที่พวกเขาบอกว่าจะจัดมาแบบ Lover Shower แล้วก็ Voice Over ที่สำคัญครับ รายได้จากการจำหน่ายบัตรนะครับ หลังหักค่าใช้จ่ายแล้วจะมอบให้กับมูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์เพื่อใช้ในการผ่าตัดฝังประสาทหูเทียมให้กับคนหูหนวกด้วยครับ เอาละครับ ใครที่รักซีชอบซีกรี๊ดซีอย่ามัวแต่กรี๊ดกันอยู่หน้าจอนะครับ พิมพ์ SMS ส่งเข้ามาที่ 4747777 เรามีของรางวัลน่ารักน่ารักจากคาเซ่แฮนดี้คราฟต์มอบให้ด้วย รวมถึงใครส่งมามากที่สุดตลอดการติดตามในครั้งนี้ รับไปเลยตุ๊กตาน่ารักน่ารักจากซีพิเศษครับ เฉพาะที่ Club Hi Friend ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ